ยังใช้ระบบแบบโบราณก็คือใช้มูลสัตว์นะครับเป็นปุ๋ยเคเป็นปุ๋ยให้
โลโลโล
ให้พืชเรานะครับพืชผักที่เราปลูก
พี่ถาบันทึกเสียงอยู่
นะครับ อ่าเป็นเป็นปุ๋ยให้พืชผักของเราจนถึงมาถึงโลก ปฏิวัติเขียวก็คือการ ปลูกผักแบบใช้ปุ๋ยเคมีนะครับการปฏิวัติเขียวเนี่ยก็จะมีทางประเทศ มหาอำนาจนะครับ ส่งเสริมแล้วก็ยัดเยียดปลูกฝังความคิดนะครับว่าเราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับพืชผักจะได้สวยงามนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ปุ๋ยเคมีปุ๊บ ผัก นะครับจะไม่แข็งแรงนะครับก็จะมีแมลง มีศัตรูพืชนะครับทุกอย่าง ประเทศมหาอำนาจก็ใส่ข้อมูลให้เรามาอีกว่าจะต้องใช้สารเคมี เพื่อกำจัดแมลงกำจัดศัตรูพืชนะครับ ยัดข้อมูลให้เรามาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ พอเราใช้มาเรื่อยๆนะครับพื้นดินที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็เสียนะครับเสีย คุณภาพไปหน้าดินจะแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงของใครนะครับมีคุณสมบัติเหมือนกันตอนนี้ดินถูกใช้ไปเกือบ คุณภาพเกือบจะหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับปัจจุบันนี้เราถึงเวลาแล้วที่เราจะมาปฏิวัติใช้แบบ ความคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ใช้การคืนชีวิตให้แผ่นดินโดยการไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นใช้สารอินทรีย์แทนนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดยการนะครับ ง่ายๆที่เราเมื่อเช้านี้เราก็ทำไปแล้ว โดยการห่มดินนะครับ ห่มดินเพื่อคืนชีวิตให้ดินนะครับใส่ปุ๋ยแห้งชามน้ำชามนะครับเพื่อเป็น อา อาหารให้จุลินทรีย์นะครับเข้าไปอยู่ในดินนะครับเมื่อดินสมบูรณ์แล้วก็จะสร้างอาหารให้ต้นไม้ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ หมู่บ้านตำบลบ้านแก้งเนี่ยจะเป็น ตำบลแรกนะครับที่จะทำ สวนอาหาร หนึ่งตำบลเลี้ยงหนึ่งอำเภอได้นะครับแล้วเราจะไปต่อยอดตรงนี้นะครับสำหรับปัจจุบันนะครับอนาคตนะครับไม่แน่นะครับ อำเภอแก้งคร้อนะครับอาจจะเป็นต้นแบบของจังหวัดชัยภูมินะครับ เพื่อทำการ เกี่ยวกับกิจกรรม หนึ่งอำเภอเลี้ยงหนึ่งจังหวัดนะครับของเรา พวกท่านทุกคนนี่แหละนะครับผู้นำชุมชนนี่แหละจะเป็น หัวหอกในการที่จะพาชาวบ้านลูกบ้านของท่านทำนะครับ แล้วหลังจากที่ผมพูดวันนี้นะครับเราจะไปต่อยอดของ วันวันที่ห้าคือการสวอตหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลให้ทุกท่านเกี่ยวกับ สวอตหมู่บ้านจุดแอ่น จุดอ่อนจุดแข็งนะครับโอกาสอุปสรรคของหมู่บ้านที่จะเราจะทำโครงการนี้มันจะทำได้ยังไงมีโอกาสยังไงมีปัญหาตรงไหนเราจะไปคุยกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าข้อมูลการสวอตตรงนี้ผู้ใหญ่บ้านทุกท่านผู้นำชุมชนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับคงจะ คิดไม่คิดคิดไม่ยากนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้านนะครับผม มีใครจะเสริมอีกไหมครับ
อ่ามีเวทีแบบว่า ใช้ขี้งัว ดีกว่าเคมี อ่าแสดงว่าเริ่มเห็นแล้วเนาะเห็นสถานการณ์ปัจจุบันภาวะวิกฤตเป็นยังไงเนาะ อันนี้เราเรามองสามเรื่องเนาะ ดินพวกน้ำพวกป่า บ้านเราทำอ้อยใช่ไหมครับ ประธานทัศวานมองว่ายังไง ดินน้ำป่าปัจจุบันเนี่ย
ครับก่อนอื่นต้องนะครับสวัสดีนะครับหัวหน้า มงคลนะครับหัวหน้าอำนวย แล้วก็นักพัฒนาพื้นที่ตำบลต้นแบบ แล้วก็ขาดไม่ได้คือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ในโลกยุคใหม่ นะผม วันนี้อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับ พี่ๆซึ่งเป็นผู้นำชุมชน สถานการณ์โลกตอนนี้ นะครับเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ในเรื่องดินน้ำป่าและก็คน นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยโลกเราจะเริ่มขาดแคลน ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อดีตที่ผ่านมา โลกเราสีวิไลน่าอยู่ธรรมชาติสร้างสมดุลให้สมดุลกัน นะครับ เมื่อประชาประชากรหรือมนุษย์เราเพิ่มขึ้นเนี่ย ได้มีการบุกเบิกบุกป่ามีสปก.มีการทำไร่เลื่อนลอยต่างๆทำให้โลกใบนี้ เริ่มจะ ไม่มีแหล่งอาหารให้กับเพื่อนมนุษย์ ในเรื่องของประเทศไทยตอนนี้ เราโดนสถานการณ์หลายอย่าง เป็นสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะทราบข่าวว่าโควิด สิบเก้า จะอยู่ในโลกใบนี้อีกยาวนาน ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำ เราต้อง นะครับหาสิ่งต่างๆที่อยู่ในชุมชนเรา ให้เป็นเสบียงอาหารให้กับเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอประเทศและจังหวัดของเรา นะครับ ก็เลยจะต้องมาคุยกับพวกเราว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ย พระองค์ทรงมองไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะว่า ในโลกใบนี้ มันมีหลุมระเบิดวางกับประเทศทั่วโลกนี้อยู่หลายหลุม นะตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมดสามหลุมแล้ว นะสามหลุมที่ผ่านมาเนี่ยล้มหายตายจากไปแล้ว ยังเหลือหลุมสุดท้ายคือหลุมของทุนนิยม ทำไมผมถึงพูดเช่นนี้ นะครับเมื่ออดีตก่อนเราทำงานเกษตรทำงานเกษตรแต่พอเพียง นะครับมีอะไรใช้อย่างนั้น นะครับ เราไป สักระยะหนึ่งเราไปหลงทุนนิยมให้เราเปลี่ยนมาใช้ของเกษตร ที่พึ่งพาอาศัยสารเคมี นะครับเราก็ หลงตรงนั้นไปนึกว่าจะเอาเกษตรเหล่านั้นเข้ามาทำสารเคมีต่างๆจะทำให้คนไทยหรือผืนแผ่นดินไทยเป็นคนเกษตรกรที่ร่ำรวย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น นะครับเมื่อเกษตรเคมีเข้ามาสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตประเทศไทยก็เริ่มจะล้มหายตายจาก ดินก็ เริ่มไม่อุ้มน้ำ พระองค์ท่านมองการไกลเลยพระองค์ท่านเป็นพระองค์เดียวในโลกที่ได้รับรางวัล นะครับอย่างที่อาจารย์หัวหน้าอำนวยว่านะครับประชาชมโลกเออให้วันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวันเอ่อเกิดของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นวันดินโลก นะครับดินในประเทศไทยตอนนี้เป็นดินที่ร้อยทั้งร้อยแทบจะไม่อุ้มน้ำ พระองค์ท่านมีศาสตร์ของพระองค์นะพระองค์ ก็มองศาสตร์ในเรื่องของศาสตร์พระราชาไว้ที่ทำสำเร็จแล้วที่พระองค์ได้ลงมือทำกับกับมือของพระองค์เองเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โครงการนะครับ เออในโครงการเหล่านั้นก็จะเป็นโครงการในเรื่องของดิน นะครับทำยังไงให้ดินฟื้นชีวิตขึ้นมาก็อย่างเมื่อกี้เราได้ลงเมื่อเช้าไปแล้วว่ามีการห่มดินแห้งชามน้ำชามนะครับเราทำสักระยะหนึ่งพื้นดินก็คืนสู่ปกติ นะครับในเรื่องของ ในเรื่องของน้ำ นะครับทำไมต้องมีโคกหนองนา นะครับผลเวลาหน้านี้มันมาเร็วมาเร็วไปเร็ว นะท่านพระองค์ท่านก็จะมีศาสตร์ของพระองค์ว่าถ้าเราทำเป็นขนมขลุมคกผลมาก็ตกในร่องน้ำนะครับเป็นเสบียงยามหน้าแล้งให้กับพวกเรา นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ครับ
คือ ท่านประธานก็จะมองว่าเออมันก็จะมี โคกหนองนาเนาะ ที่จะมา มาแก้วิกฤตตรงนี้แก้ปัญหาดินคือดินส่วนใหญ่บ้านเราก็ เสียเนาะเริ่มเสีย นะครับทีนี้อยากจะถามพี่แฟรงค์นะครับว่า ถ้าเราเอา โคกหนองนาเนี่ย มาประยุกต์ใช้ เกี่ยวกับ วิกฤตของ หมู่บ้านของประเทศอะไรเนี่ย เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารเราเราเราจะต้องทำอย่างไรมีแนวทางแบบไหนถ้าเอาโคกหนองนามา มาประยุกต์ใช้ ครับ
ขอบคุณท่าน ผู้ดำเนินรายการนะครับหัวหน้า จริงต้องต้อง ต้องย้อนไปก่อนนะครับว่า คือ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยมันมี มันมีหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งชื่อว่า Waterworld ผ่าโลกมหาสมุทร หนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงสุด เป็นประวัติการณ์ในตอนนั้นนะครับเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ ที่ ที่ที่คนไม่คาดคิดว่าจะมีคนคิดเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้พระเอกคือเควินคอสเนอร์ครับซึ่งได้รับรางวัลออสการ์ในปีนั้นด้วย หนังเล่าเรื่องเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่สามซึ่งเป็นสงครามนิวเคลียร์แล้วก็ทำให้แผ่นดินบนโลกเนี่ย จมลงใต้มหาสมุทรหมดเลย แปลว่า โลกไม่มีแผ่นดินแล้ว นะครับ ในช่วงนั้น มีแต่มหาสมุทรมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย คนใช้ชีวิตบนเรือครับ ใช้ชีวิตบนเรืออยู่บนเรือกินบนเรือ แล้วก็ทำให้ ชีวิตมันต้องปรับตัวมาก แล้วก็เกิด คนที่อยู่รอดได้เนี่ยคือคนที่ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตในมหาสมุทรสิ่งที่คนในยุคนั้นปรารถนาที่จะเห็น